สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My Wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาค 4 นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลังจากเสียงตะโกนของผู้ตัดสิน ทั้งสองฝ่ายก็ปลดปล่อยวิญญาณยุทธแห่งการต่อสู้พร้อมกัน ทั้งเจ็ดจากโรงเรียนเทียนหลิง ไม่ถือว่าอ่อนแอเลย วงแหวนวิญญาณของพวกเขาส่วนใหญ่ประกอบด้วยวงแหวนวิญญาณสีเหลืองและสีม่วง มีเสียงแพรวๆวาบใน7คนนี้ 5 คนมีวงแหวนวิญญาณสีวง ในขณะที่อีก2คนมีวงแหวนวิญญาณ3วง วงแหวนวิญญาณทั้ง4ของเด็กหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าของทีมได้กระพริบแพรวๆเห็นได้ชัดว่าเขามาถึงระดับปรมาจารย์วิญญาณ และมาถึงระดับเช่นนี้เมื่ออายุ 20 ปีถือว่าค่อนข้างดี อย่างไรก็ตามไม่มีใครสนใจสถานะของโรงเรียนเทียนหลิงในขณะนี้ ผู้ชมทั้งหมดมุ่งความสนใจไปที่ด้านของโรงเรียนซือไหลเคอร์ พวกเขาทั้งหมดมุ่งเน้นไปที่หัวยูเฮาซึ่งกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมาก ในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ออร่าที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่น่ากลัวปรากฏขึ้นอย่างน่าประทับใจบนเวทีสูง ในช่วงเวลานั้นแสงสีเลือดสว่างขึ้น ทั้งเวทีการแข่งขันเต็มไปด้วยความเย็นชาที่โหดร้ายสังหารบ้าดีเดือด และออร่าที่น่ากลัวประเภทอื่นๆ มันก็ระเบิดออกมา 1 2 3 4 5 6 วงแหวนวิญญาณสีเลือดเต็ม 6 วงปรากฏขึ้นภายใต้หัวยูเฮาที่ดูเหมือนว่าจะอายุ 13 หรือ 14 ปี สีแดงนั่นแสดงถึงอะไร มันแสดงถึงจุดสุดยอดของวงแหวนวิญญาณ ซึ่งเป็นระดับพลังที่น่ากลัว มันแสดงถึงวงแหวนวิญญาณแสนปี วงแหวนวิญญาณแสนปีทั้ง 6 วงพร้อมกันที่ปรากฏตัวบนคนคนเดียว เป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่มีวันกล้าที่จะจินตนาการได้ เสียงร้องด้วยความประหลาดใจ ดังออกมาจากปากของผู้คนหลายแสนคนราวกับคลื่นที่โหมกระหน่ำ ความรู้สึกที่มาจากหัวยูเฮานั้นแข็งแกร่งเกินไป แม้แต่จักรพรรดิชิงหลัวเอง ตลอดจนราชินีและเจ้าหน้าที่ของเขาก็ลุกขึ้นยืนด้วยความตกตะลึง ความคิดแรกที่ปรากฏขึ้นในใจของพวกเขาคือสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีสถานการณ์เช่นนี้ ซึ่งวิญญาจารย์ที่เต็มไปด้วยวงแหวนวิญญาณแสนปีจะเกิดขึ้นนับประสาอะไรกับเด็กคนนี้ อย่างไรก็ตามกลิ่นอายของวงแหวนวิญญาณแสนปีของเขายังคงน่ากลัวและเป็นของจริง ยิ่งไปกว่านั้นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังคงมีชีวิตที่คล้ายคลึงกับตำนานที่อยู่ในใจของพวกเขาหลายคน ทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณสีเลือด1ใน6วงก็สว่างขึ้น และนักเรียน7คนจากโรงเรียนเทียนหลิงก็ส่งเสียงครวญครางอู้อี้ในเวลาเดียวกัน การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของวงแหวนวิญญาณแสนปี6วงนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวทีแล้วนับประสาอะไรกับนักเรียนจากโรงเรียนเทียนหลิงที่ยืนอยู่บนเวทีช่วงเวลาที่พวกเขารู้สึกถึงออร่าที่น่ากลัวอย่างสมบูรณ์พวกเขาทั้งหมดก็ถอยกลับมาอย่างรวดเร็วเป็นผลให้พวกเขาทั้งหมดถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างไรก็ตามการรบกวนทางจิตวิญญาณลึกลับของหัวยูเฮาปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่แน่นอน นักเรียนจากโรงเรียนเทียนหลิงเริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อรวมกับการกระตุ้นด้วยภาพที่เกิดจากวงแหวนวิญญาณของหัวยูเฮาจิตใจของพวกเขาก็ห่างจากการล่มสลายเท่านั้นหลังจากได้รับการกระตุ้นเล็กๆอีกครั้งพวกมันก็เหมือนนกสะดุ้งปฏิกิริยาของพวกเขาต่อการรบกวนทางจิตวิญญาณของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้มากหน้าตาของความหวาดกลัวปรากฏขึ้นพร้อมๆกันในดวงตาของพวกเขาและร่างกายของพวกเขาก็ถูกแช่แข็งโดยตรงจากการรบกวนทางจิตวิญญาณของเขา ในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ปีกสีทองสีน้ำเงินขนาดมหึมาปรากฏขึ้นด้านหลังหัวยูเฮาที่สว่างไสวสีฟ้าและสีทองหลอมรวมกันอย่างลงตัวทำให้เกิดเปลวไฟสีทองที่สวยงามภายในพริบตามันเป็นจุดสนใจของทั้งเวที ร่างทั้งสองรวมเข้าด้วยกันทันทีและวงแหวนวิญญาณสีเลือดก็หายไปทันทีดวงตาสีทองแนวตั้งขนาดมหึมาเข้ามาแทนที่สีสดใสของสีน้ำเงินสีม่วงและสีทองครอบคลุมพื้นที่ครึ่งหนึ่งภายในพริบตา แสงสาดกระทบทั้งเจ็ดจากโรงเรียนเทียนหลิงที่รวมตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบความรู้สึกตื่นตระหนกในทันทีปรากฏขึ้นในใจของทุกคนที่เห็นดวงตาสีทองที่ตั้งเป็นแนวตั้งหลังจากนั้นเวทีก็ดูเหมือนจะถูกแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งด้วยแสงที่ส่องประกายระยิบระยับ แสงสีนี้มีความยาวเกือบ10 เมตรและกว้าง3 เมตรหลังจากระเบิดออกมาแสงรัศมี3สีที่แตกต่างกันก็ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างช้าๆไม่มีคนไหนจากโรงเรียนเทียนหลิงที่สามารถหลบมันได้เมื่อเปลวไฟหายไปในที่สุดถนนสีทองยาวลึก2 ฟุตที่เรียบดีด้วยแสงสีทองสุดสกาวถูกทิ้งไว้บนเวทีในบรรดา7คนจากโรงเรียนเทียนหลิงมีวิญญาจารย์3วงแหวน2คนล้มลงกับพื้นทันที เครื่องมือป้องกันวิญญาณต่างๆที่พวกเขาสวมใส่ได้ระเบิดทำให้เกิดแสงไฟมากมายร่างของอีก5คนได้รับการย้อมสีทองอย่างเต็มที่และเปลี่ยนเป็นรูปปั้นสีทองวงแหวนวิญญาณของพวกเขาหายไปอย่างสมบูรณ์และวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาก็ถูกปิดผนึก ดวงตาสีทองหายไปทำให้วงแหวนวิญญาณสีเลือดที่แผ่วพราวทั้ง6ปรากฏขึ้นอีกครั้งไม่เพียงแค่นั้นยังมีอีกคนปรากฏตัวถัดจากหัวอยู่เฮ้านี่คือเด็กหนุ่มที่คลี่ปีกแพรวๆของเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายเขาดูอายุน้อยกว่าหัวอยู่เฮ้าด้วยซ้ำแต่มีวงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วงสีม่วง2วงและวงแหวนวิญญาณสีดำอีก2วงกระพริบรอบตัวของเขาวงแหวนวิญญาณ6วงล้อมรอบร่างกายของเขาเช่นกันหัวอยู่เฮ้าประสานมือของเขาไว้ด้านหลังดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งเขามองไปที่ผู้ตัดสินที่อ่อนปวกเปียกอย่างไม่แยแสและพูดว่าการแข่งขันนี้จบลงแล้วจากนั้นผู้ตัดสินที่เหลือก็ตอบสนองต่อฉากตรงหน้าพวกเขา นักเรียนจากโรงเรียนเทียนหลิงได้คว้าวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนวิญญาณ3วงที่ล้มลงทั้งสองคนก่อนที่จะกระโดดลงเวทีร่องรอยของแสงสีทองยังคงอยู่บนร่างกายของพวกเขาและเมื่อพวกเขากระโดดลงจากเวทีวิญญาจารย์108คนที่ทำหน้าที่ปกป้องสนามประลองก็ยกเลิกการใช้พลังวิญญาณของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าการแข่งขันสิ้นสุดลงแล้ว ลานเมืองชิงหลัวที่เต็มไปด้วยผู้ชมหลายแสนคนรวมทั้งราชวงศ์ของจักรวรรดิชิงหลัวและเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารพร้อมด้วยวิญญาจารย์ขั้นสูงและสถาบันวิศวกรรมวิญญาณขั้นสูงกว่า100คนในขณะนี้เงียบสนิทผู้คนที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างสงสัยต่อทีมสำรองที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ส่งออกไปตอนนี้แล้วแต่จ้องมองไปที่หุบเหวสีทองลึกซึ่งตอนนี้อยู่บนพื้นสนามประลองพวกเขาแทบหายใจไม่ออกและแม้แต่การกลืนน้ำลายก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาทุกคนแทบจะกรีดร้องประโยคที่ว่านี่เป็นไปไม่ได้เมื่อได้เห็นวงแหวนวิญญาณแสนปี6วงนี้อย่างไรก็ตามคำว่าเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้มีทั้งความลังเลความประหลาดใจและความตื่นเต้นที่น่ากลัวและน่ากลัว โรงเรียนซือไหลเคอร์นี่คือโรงเรียนซือไหลเคอร์โรงเรียนอันดับหนึ่งของทวีปโดยสิ้นเชิง หัวหยูห้าวค่อยๆหันไปรอบๆจากนั้นมองไปยังผู้ชมทางใต้ในลานเมืองชิงหลัวเขาตะโกนน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า จำไว้ว่าข้ามาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังหลังจากที่พูดสิ่งนั้นวงแหวนวิญญาณสีเลือดที่เย็นฉ่ำทั้ง6วงที่ทำให้การหายใจยากลำบากนั้นหายไปในทันทีเขาเดินลงจากเวทีอย่างช้าๆและกลับไปที่พื้นที่ของโรงเรียนซือไหลเคอร์พร้อมกับ7ประดานแห่งซือไหลเคอร์ที่เหลือเขาไม่รอให้กรรมการประกาศผลการต่อสู้ด้วยซ้ำความเย่อหยิ่งที่เขาครอบครองอีกครั้งทำให้ทั้งเวทีตกตะลึงเขามาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์เขามาจากสำนักถังงั้นเหรอในขณะนี้คนที่อารมณ์แปรปรวนที่สุดที่อยู่เบื้องหลังหัวอยู่เห้าคือเป่ยเปยเขากั้นน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมาจากดวงตาของเขาและคิดกับตัวเองว่าถังหยาจะดีแค่ไหนถ้าวันนี้เจ้าสามารถมาที่นี่เพื่อเป็นสักขีพยานในฉากนี้ได้ถูกต้องเราไม่เพียงแต่มาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์เรายังมาจากสำนักถังอีกด้วยหวังหยานเริ่มต้นที่จะเดินไปที่หัวอยู่เห้าเมื่อเขาเดินไปข้างหน้าดวงตาของพวกเขาดูเหมือนจะส่งซิกบางอย่างสนทนาการทันทีหวังหยานใช้น้ำเสียงที่ดูเหมือนตำหนิเพื่อพูดกับเขาว่าเจ้ามันโหดร้ายเกินไปหัวอยู่เห้าได้เข้าใจบางอย่างแล้วจากการจ้องมองของหวังหยานเขาตอบอย่างเย็นชาว่าข้าได้แสดงความเมตตาให้พวกเขาแล้วโดยการปิดผนึกวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาไว้ชั่วคราวถ้าคนใดคนหนึ่งของพวกเขาไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ทันเวลาพวกเขาก็ไม่มีทางเดินลงจากเวทีได้ทั้งชีวิต เสียงของเขาดังมากทำให้โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณตะวันจันทราและสถาบันอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังได้ยินคำพูดของเขา ในขณะนี้หมาเสี่ยวเถาต้าเย่เหิงและหลิงรั่วเฉินค่อนข้างอ่อนแอพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการแข่งขันครั้งนี้จะจบลงด้วยรูปแบบที่น่าทึ่งเช่นนี้แม้ว่าพวกเขาจะสามารถระบุได้ว่าทั้ง7คนของหัวยูเฮาจะสามารถชนะได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่คู่ต่อสู้ของพวกเขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าทีมสำรองจะชนะในลักษณะนี้มันรวดเร็วและยอดเยี่ยมมากจริงๆ หวังหยานและหัวยูเฮาเดินกลับมาเคียงข้างกันเขาสัมผัสมือซ้ายของหัวยูเฮาดูเหมือนโดยบังเอิญและสายตาของเขาก็กระพริบเล็กน้อยเพื่อส่งซิก เจ้าต้องการดูการแข่งขันอื่นๆอีกหรือไม่ หัวยูเฮายังคงแสดงท่าทางเย็นชาและพูดอย่างเย็นชาว่ามีอะไรให้ข้าดูบ้างมีอะไรน่าสนใจอีกไหมกลับกันเถอะด้วยเหตุนี้เขาจึงออกไปข้างนอกโดยตรงเมื่อเขาเดินผ่านทีมตัวแทนของสถาบันต่างๆหัวยูเฮากวาดสายตาไปที่พวกเขาในลักษณะที่ดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจโดยไม่คาดคิดว่าจะไม่มีใครกล้าที่จะพบกับการจ้องมองของเขาหัวยูเฮาปัจจุบันเป็นเหมือนราชาที่ตรวจสอบเมืองของเขาคนอื่นๆจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ตามหลังเขาและพวกเขาก็จากไปแบบนั้นหลังจากการแข่งขันนัดแรกจบลงพวกเขาไม่แม้แต่จะทักทายราชวงศ์ของจักรวรรดิชิงหลัว เขาคนนั้นคือใครทำไมข้าไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนไปหาและค้นหาว่าเขาชื่ออะไรและทำอะไรก็ได้การจ้องมองของจักรพรรดิชิงหลัวมองตามหัวโยเฮาไปตลอดทางจนถึงทางออกทันทีที่การต่อสู้ของโรงเรียนซือไหลเคอร์จบลงทำให้การแข่งขันทั้งหมดยุติเป็นเวลาหลายนาทีหรือมากกว่านั้นและการเดินทางกลับของพวกเขายังดึงดูดสายตาของทุกคนในปัจจุบันสายตาที่เร่าร้อนค่อยๆปรากฏขึ้นในดวงตาทุกคู่ในเวทีใช่แล้วนี่คือโรงเรียนซือไหลเคอร์นี่คือสถาบันอันดับหนึ่งภายใต้สวรรค์ที่มีอยู่จริงคล้ายกับเทพเจ้าในสายตาของพวกเขานี่คือจุดแข็งของโรงเรียนซือไหลเคอร์นักเรียนคนหนึ่งของพวกเขามีวงแหวนวิญญาณแสนปีด้วยซ้ำดูเหมือนว่าเยาวชนอายุ 13 หรือ 14 ปีนั้นเป็นผู้นำที่แท้จริงของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในทัวร์นาเมนต์นี้ สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดก็คือเป็นโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณตะวันจันทราปัจจุบันพวกเขามีใบหน้าที่น่าเกลียดแม้แต่เซียวหงเฉินที่ยิงพยองก็ยังมองใบหน้าของเขาราวกับขี้เถ้าขณะที่เขากำหมัดแน่นเสียงดังขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนในความคิดของเขาเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรจะมีคนเก่งกว่าข้าได้อย่างไรไม่ไม่อย่างแน่นอนเขาเป็นของปลอมเขาเป็นตัวปลอมเขาต้องเป็นตัวปลอม เขาเป็นของปลอมโดยธรรมชาติหัวอยู่เฮายังคงแสดงออกอย่างเย็นชาในขณะที่เขาพานักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์กลับไปที่โรงแรมของจักรพรรดิชิงหลัวและจนกระทั่งเปิดประตูหลังจากยืนอยู่ในห้องของเขาไม่กี่วินาทีการแสดงออกบนใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีโดยไม่มีสัญญาณใดๆมาก่อนร่างกายของเขาเดินปวกเปียกและล้มลงกับพื้นไม่ใช่แค่เขาหวังตงที่อยู่ข้างหลังเขาทำเช่นเดียวกันทั้งสองคนล้มลงด้วยกันโชคดีที่วังหยานได้เตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้แล้วมือทั้งสองของเขาจับแขนหัวอยู่ห้าไว้เจียงหนานและซูซานซิช่วยพยุงหวังตงในขณะที่หวังหยานกอดหัวอยู่ห้าได้วางเขาลงบนโซฟาอย่างระมัดระวังหัวอยู่ห้าที่เหมือนราชาก่อนหน้านี้ตอนนี้ซีดเหมือนเด็กเขาเข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้วทำไมหวังหยานถึงถามว่าเขาต้องการชมต่อไปหรือไม่เมื่อเขาสัมผัสมือของหัวอยู่ห้าก่อนหน้านี้เขาสังเกตเห็นว่ามือของหัวอยู่ห้าเย็นและสั่นเขารู้ว่าหัวอยู่ห้าอยู่ในสภาพที่อ่อนแอมากแน่นอนว่าหัวอยู่ห้าตกลงที่จะนำทุกคนกลับมาทันทีที่เขาขอความคิดเห็นด้วยการอาศัยจิตตานุภาพที่มั่นคงของเขาเขาทำทุกอย่างจนถึงโรงแรมก่อนที่เขาจะพังทลายลง หวังหยานมองไปที่เป่ยเป่ยและถามว่าพวกเจ้าวางแผนยังไงต่อ ใช่แล้วเขาวางแผนไว้อย่างไร นี่เป็นคำถามในใจของหมาเสี่ยวเถาใต้เย่เหิงและหลิงรั่วเฉิน พวกเขาเคยเห็นความแข็งแกร่งของทักษะการหลอมรวมของหัวยูเฮาและหวังตงมาก่อน แต่ยังมีข้อจำกัดในการฝึกฝนของพวกเขา นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าการโจมตีของพวกเขาจะประสบความสำเร็จกับชนชั้นสูงของโรงเรียนเทียนหลิง และพวกเขาได้ใช้ในการต่อสู้ครั้งแรก อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่มีอันตรายหรือไม่ ผู้ต่อสู้ในภายหลังของพวกเขาจะสู้พวกเขาได้อย่างง่ายดายหรือไม่ เปยเปยมองไปที่หัวยูเฮาที่หมดสติซึ่งตอนนี้นอนอยู่บนโซฟาอย่างระมัดระวังขณะที่เขาพูดว่าน้องชายของเรามีความสามารถมากจริงๆ ในตอนนั้นอารมณ์ของเราเปลี่ยนไปแล้ว ในขณะที่เราอาบด้วยความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ความกังวลทั้งหมดของเราก็ได้หายไป และเราเหลือเพียงความตื่นเต้นเท่านั้น ข้าบอกเขาว่าในการต่อสู้ครั้งแรก ภายใต้คำสั่งของเขาเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่ชนะ แต่ต้องชนะอย่างท่วมท้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น น้องชายของเราได้เตรียมการหลายชุด และได้ผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมายของเรา แม้แต่ยูเฮาก็ต้องไม่คาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามของเราจะน่าสงสารขนาดนั้น สาเหตุหลักของการพ่ายแพ้คือความกลัวพี่สาวหมาพูดถูก อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของโรงเรียนซือไหลเคอร์คือชื่อเสียงของเรา ตามแผนเดิมของยูเฮาพวกเราทุกคนมีบทบาทในการแสดง เขาควรจะเริ่มต้นด้วยการใช้ทักษะการเลียนแบบของเขา เพื่อทำให้คู่ต่อสู้ของเราตกใจ และทำตามนั้นโดยการโจมตีพวกเขาด้วยทักษะการหลอมรวม เมื่อวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาถูกปิดผนึก พวกเราที่เหลือควรรีบเข้าไปและสรุปการต่อสู้ด้วยทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเราในทันที แต่ใครจะคิดว่านักเรียนจากโรงเรียนเทียนหลิงจะเป็นคนขี้ขลาดขนาดนี้ เมื่ออยู่เฮ้าใช้ทักษะการเลียนแบบของเขา ในการจำลองวงแหวนวิญญาณแสนปี6วง พวกเขากลัวมากจนลืมที่จะหลบ เมื่อถูกโจมตีด้วยทักษะการหลอมรวมของอยู่เฮ้าและหวังตง พวกเขาก็กระโดดลงจากเวที โดยไม่คาดคิด ซึ่งทำให้เราได้รับชัยชนะโดยตรง ข้าคิดว่าพวกเขาไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงได้เลยแม้แต่ 10% และมันคงไม่ใช่เรื่องเกินจริง ที่จะบอกว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เลย นัดแรกของทัวร์นาเมนต์จึงเป็นชัยชนะที่ง่ายดายเช่นนี้ หวังหยานรู้สึกสับสนเล็กน้อย สิ่งต่างๆง่ายเหมือนคำอธิบายของเป่ยเป่ยจริงหรือ เขามีประสบการณ์อย่างเหลือเชื่อเกี่ยวกับวิญญาจารย์ ในเวลานั้นเขายังได้เห็นอยู่เฮ้าปลดปล่อยทักษะวิญญาณทั้งหมดทีละวง และใช้ทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณ การต่อสู้กับหวังตงอย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะกลัวแทบตาย แต่นักเรียนจากเทียนหลิงก็น่าจะตอบสนองได้เมื่อถูกโจมตี หัวอยู่เฮ้าและหวังตงใช้ทักษะถนนทองคำซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะการหลอมรวมที่ลึกลับที่สุดที่หวังหยานเคยเห็นพลังของมันเหลือเชื่อมากแต่ข้อเสียของมันก็ชัดเจนเช่นกัน สามารถใช้เพื่อโจมตีเป็นเส้นตรงเท่านั้น ดังนั้นหากฝ่ายตรงข้ามสามารถเคลื่อนไหวได้ ก็ไม่มีทางที่จะโดน7คนแบบนั้นได้ มันไม่ง่ายอย่างนั้นจู่ๆต้าเย่เหิงก็พูดขึ้นคำพูดของเขาดึงดูดความสนใจของทุกคนทันทีเขาพูดต่อว่าเจ้าไม่สังเกตเหรอทักษะการหลอมรวมของยูเฮาและหวังตงแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอย่างไรก็ตามการฝึกฝนของพวกเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นและพวกเขาไม่ได้ทำลายคอขวดใดๆนั่นหมายความว่าพวกเขาผลักดันตัวเองจนถึงขีดสุดและใช้วิธีพิเศษบางอย่างเพื่อเพิ่มพลังของทักษะการหลอมรวมนี่คือวิธีที่พวกเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในครั้งเดียวเมื่อเผชิญกับการเคลื่อนไหวเช่นนี้ศัตรูคงคิดว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสความคิดนี้ทำให้พวกเขากลัวมากจนต้องกระโดดลงจากเวทีโดยตรง เป่ยเป่ยพยักหน้าและกล่าวว่าคำพูดที่พี่ใต้พูดนั้นสมเหตุสมผลด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของความสามารถในการหลอมรวมของพวกเขาน่าจะค่อนข้างสูง หวังหยานยืนขึ้นใบหน้าของเขาแดงขึ้นเล็กน้อยขณะที่เขายิ้มสายตาของเขามองข้ามไปยังเป่ยเป่ยซูซานซิเจียงหนานเซียวเซียวเหอไคโถในขณะที่เขาพูดว่า พวกเขารักษาเกียรติของโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ว่าพวกเขาจะทำอย่างไรในความเป็นจริงข้ากล้าอ้างว่านี่เป็นชัยชนะที่น่าพึงพอใจที่สุดเท่าที่เคยมีมาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์นับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงรอบแรกเขาทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับพลังของโรงเรียนซือไหลเคอร์และทำให้ทุกคนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเราเงียบ ข้าขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงในนามของสถาบันด้วยเหตุนี้หวังหยางจึงโค้งคำนับให้กับเป่ยเป่ยและอีก4คนรวมทั้งหัวยูเฮาและหวังตงที่กำลังนอนหลับอยู่บนโซฟาชัยชนะครั้งนี้สำคัญมากสำหรับโรงเรียนซือไหลเคอร์ด้วยการชนะครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ตกรอบแรกและเข้าสู่ในรอบถัดไปตอนนี้มีเวลาเพียงเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าพวกเขาจะเดินทางต่อไปอย่างไรแต่มาเสี่ยวเถาและอีก2คนต้องฟื้นตัวในระหว่างรอบถัดไปนอกจากนี้ความแข็งแกร่งที่พวกเขาได้แสดงในวันนี้ไม่ว่าพวกเขาจะต่อสู้กับสถาบันใดต่อไปผู้ต่อสู้ของพวกเขาก็ต้องกลัวอย่างแน่นอนเป่ยเป่ยหายใจเข้าลึกๆและพูดเสียงเข้มว่าอาจารย์หวังไม่ต้องกังวลในขณะที่เรารอการเสริมกำลังจากสถาบันและการฟื้นตัวของรุ่นพี่เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะในทุกนัดหวังหยานพยักหน้าพูดขึ้นว่าก่อนอื่นเราน่าจะนำเอาหัวยูเฮาและหวังตงไปไว้บนเตียงและปล่อยให้พวกเขาพักผ่อนอย่างเต็มที่พวกเขาทำได้ดีมากในวันนี้ข้าจะอธิบายกลยุทธ์โดยพิจารณาจากผลลัพธ์ของวันนี้ตราบใดที่พวกเจ้าใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้พวกเจ้าก็ควรจะทำได้ง่ายในนัดต่อไปทุกคนไม่ได้คิดอะไรมากแต่หัวยูเฮาและหวังตงลงเอยด้วยการนอนด้วยกันบนเตียงเดียวกันอีกครั้งหลังจากหายจากอาการช็อกในนัดแรกแล้วการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงก็ดำเนินไปอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามการแสดงของหัวยูเฮาในนัดแรกยังคงตราตรึงในใจของผู้ชมและคู่แข่งคนอื่นๆพร้อมกับประโยคสุดท้ายที่เอาแต่ใจของเขาชื่อของโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังกลายเป็นประเด็นร้อนในเมืองชิงหลัวในชั่วข้ามคืนเมื่อหัวยูเฮาและหวังตงตื่นขึ้นมาก็ตอนเย็นมากแล้วในขณะที่หวังตงตื่นขึ้นมาก่อนและหัวยูเฮาก็สะดุ้งตื่นจากผลที่ตามมาเมื่อเขาตื่นขึ้นหวังตงก็พบว่ามีอีกคนนอนกับเขาและปฏิกิริยาแรกของเขาก็คือเตะคนคนนั้นจากนั้นโศกนาฏกรรมของหัวยูเฮาก็เริ่มขึ้นเขาจะไม่ตื่นได้อย่างไรเมื่อเขาตกลงกับพื้นโดยที่ก้นของเขากระแทก เจ้าทำอะไรของเจ้าหัวยูเฮาอุทานด้วยความโกรธขณะที่เขาปีนกลับขึ้นไปบนเตียงเมื่อเห็นว่าเป็นหัวยูเฮาหวังตงก็ตอบอย่างเขินๆว่าข้าไม่รู้ว่าเป็นเจ้าแล้วทำไมเจ้าถึงมาอยู่ในห้องของข้าล่ะหัวยูเฮาตกใจเขามองไปรอบๆขณะกอดผ้าห่มไว้ใกล้ๆและตอบด้วยความขุ่นเคืองยิ่งขึ้นว่าไร้สาระนี่มันห้องของข้าชัดๆเจ้าไม่เพียงแต่นอนบนเตียงของข้าแต่เจ้ายังกล้าที่จะเตะข้าลงไปด้วยเจ้าไม่มีจิตสำนึกเลยหรือ ข้าไม่รู้ว่าข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหลังจากความอึดอัดชั่วครู่หวังตงก็เบิกตากว้างและอุทานว่าแล้วเจ้าจะตะโกนอะไรตกเตียงแค่นี้มันไม่ตายหรอกและเจ้าต้องการอะไรหลังจากนอนกับข้า มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดแล้วถ้าเรานอนด้วยกันล่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรานอนด้วยกันหวังตงค้นพบว่าเขาไม่สามารถเอาชนะข้อโต้แย้งนี้กับหัวยูเฮาได้เขารีบพลิกร่างของเขาและกดหัวยูเฮาไว้ข้างใต้ตัวเขาในขณะที่มีผ้านวมกั้นไว้เขาอาศัยพลังวิญญาณที่เหนือกว่าของเขาจับไหล่ของเขาลงและนั่งลงบนร่างของหัวยูเฮา เจ้ายอมแล้วหรือไม่หวังตงถามอย่างชั่วร้ายหัวยูเฮาหัวเราะข้าไม่ยอมเจ้าจะทำอย่างไร หวังตงสะดุ้งเมื่อเขารู้ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรกับหัวยูเฮาได้มากนักในขณะที่เขากำลังงุนงงหัวยูเฮาก็ฉวยโอกาสนี้อย่างรวดเร็วไหล่ของหัวยูเฮาถูกรั้งลงแต่เขายังขยับแขนได้แขนเล็กๆของเขาเจาะออกจากผ้านวมแล้วสะกิดเอวของหวังตงเบาๆหวังตงถอยกลับราวกับถูกไฟฟ้าช็อตและเริ่มหัวเราะยูเฮาจะปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปได้อย่างไรเขาดึงแขนของเขาให้เป็นอิสระและหันไปรอบๆกดหวังตงลงแม้ว่าผ้านวมจะยังคงกั้นพวกเขาแต่หัวยูเฮาก็รู้สึกได้ถึงร่างกายที่อ่อนนุ่มของหวังตงเขายิ้มอย่างชั่วร้ายขณะที่เขาพูดว่าร่างกายของเจ้านุ่มมากและยังทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์เหมือนหมอนเจ้ายอมแพ้แล้วหรือไม่หวังตงคัดลอกรูปลักษณ์ก่อนหน้านี้ของหัวยูเฮาและตอบว่าถ้าข้าไม่ยอมเจ้าจะทำอย่างไร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ